โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่ก็สู่เกม Line Rangers นะครับผมก็อยู่กันใน ID หลักนะครับผมเดี๋ยว ID รองผมจะมาแล้วครับผม ตอนนี้ได้แพ็ค comeback มาแล้วเนาะเดี๋ยวก็รอดูครับรอดู ก็มาเร็วๆนี้แน่นอนครับผมจะได้ถ่ายละเนื่องจากว่าไม่ได้เข้า ID 2มานานมากนะครับผมโอเคครับผม ก็มาว่าด้วย คือผมเพิ่งลงคลิปไปนะผมน่าจะลงคลิปไปวันนี้แหละนะผมวันที่อัดคลิปนี้แหละนะครับผมวันที่6นะครับผม คืนวันที่6นะผมได้ลงคลิป ล่าสุดไปนะผมซึ่งคลิปล่าสุดนี่ผมบอกเลยผมตัดได้มั่วมากนะผมเพราะว่า เดี๋ยวผมก็อัดเดี๋ยวก็หยุดนะผมเนื่องจากว่าคนในบ้านผมเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมาแล้วเขาเสียงดังนะผมก็มีบางจังหวะที่ต้องหยุดนะผมหยุดอัดไปแล้วก็ตัด นะผมก็อาจจะเสียงเบาหน่อยนะคลิปนั้นนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มาว่าด้วยถึงการที่แบบว่าผมบอกว่าผมเคยสัญญากับทุกคนนะครับว่าก่อนผมเก็บครบกบดำครบ20ตัวเนี่ย แล้วผู้ติดตาม ถึง100ก่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าก่อนที่ กบดำผมจะครบ20ตัวนะครับผมแต่สุดท้ายก็ ผู้ติดตามก็ไม่ถึงนะผมแต่กบดำผมนั้น ตึงแล้วนะครับผม20ตัวแล้วนะครับ สายฟรีนะผมตัวที่2นะทุกคน ชินระนะผมก็เลยได้โอกาสมาทำการรีวิวชินระไปด้วยนะผมถูกไหมเรียกที่ถูกไหม นี่ชินระ โอเคครับทุกคนผมก็จะทำการ เพิ่มระดับให้เขาเลยนะครับผม หลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องเพิ่มชินระจริงๆผมลังเลอยู่นะระหว่างชินระหน้าไม้เอลิส3ตัวนี้นะก็ลังเลอยู่มีดาวินชีด้วย4ตัวนี้คือดาวินชีมันก๊อปนะมันก๊อปไวนะผมแต่ดาวินชีมันถ้าเกิดเรียกมันมามันก็ตายไวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า สภาพผมตอนนี้คงจะเรียกดาวินชีมาแบบไวๆยังไม่ได้นะผม แล้วก็มานั่งคิดอีกว่าเอลิสมันก็เริ่มจะตก beta แล้วนะเริ่มไม่มั้งผมอาจจะคิดเองก็ได้นะผมแต่ว่าเอลิสของผมก็จริงๆเป็นตัวแรกผมไปนะแล้วผมรู้สึกว่าชอบมากเอลิสนะครับผม แต่ก็ตัดไปนะผมส่วน ปืน sniper เนี่ยก็เป็น damage ไม้นะและเป็น damage ที่แรงมากนะผมแล้วก็มันเป็นตัวที่แบบ ทะลุเกราะทั้ง2 skill เลยนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบ น่าสนใจเหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็ แพ้นะผมแพ้ความเท่ของชินระนะครับผมเนื่องจากมันเท่จัดเลยนะผมก็เลยแบบ ต้องจัดว่ะชินระ Hyper Max เอาครับทุกคน ไม่เป็นไรจัดไปเลยครับผม Hyper Max ทำใจลำบากจริงๆเลยกว่าจะเก็บกบดำครบแต่ละตัวเอาวะทุกคน จัดเลย ชินระ MAX โอ้โห โอ้เอายัง <laughs> ผมนี่แบบ เสียดายเหมือนกันนะ คือแบบกว่าเราจะเก็บกบดำครบแต่ละตัว ตอนนี้กินเท่าไหร่ละ15แล้วอีก5ตัวครับทุกคน ผมก็เหลือกบดำอยู่แค่ตัวเดียวนะครับผม ต้องเก็บอีก19ตัวนะครับผม <laughs> แม็กเอายัง เดี๋ยวเราต้องไป โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีได้มีได้เจ้าชู้ไม่อยากจะรู้ร้องเพลงอะไรของเราวะเนี่ย นี่ป๊อป ป๊อป ป๊อป ก็ยังไม่พออยู่ดีว่ะ ชิดแค่ ไม่พอครับทุกคน ใส่ไปป๊อป มีปะ ไม่มี โอ้ยงั้นก็ ไปหาพวก7ดาวมาแล้วกัน6ดาว7ดาวไอ้ตัวนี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 ้ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนนะครับผม ไม่ว่ากัน15แล้วมันต้องหาอีก25โอ้โหจะเอาตัวอะไรมาเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการหาตัวมาใส่ให้จนแบบเลเวลตันเรียบร้อยนะซึ่งหายากมากนะผมกบเขียวแบบ8ดาวหลายตัว7ดาวหลายตัวก็เอาไม่อยู่นะ โอ้ยตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเลือด91ล้านนะผม ถือว่าเยอะอยู่นะ หลายๆคนถามว่าทำไมต้องเน้นเลือดเยอะเกินก็นะ ก็ต้องเน้นเลือดอยู่แล้วเนาะ อัตราการหลบหลีกอะไรก็ยังไม่หลบ skill พอมีอยู่นะ อัตราการใช้ skill เนาะอัตราความแม่นยำเนาะอัตราการหลบ skill ไม่มีเลย แต่เราก็จะใส่อะไรให้เขาได้อะ <laughs> เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผม ตัวผมก็ได้มาเยอะอยู่นะอัตราการหลบ skill เหรอ ช่องหน้ามันจะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละอัตราการหลบ skill อะ อะไรเนี่ย อัตรา critical นะครับผม ผมว่าไม่น่าจะมีนะพวกแบบอัตราการหลบ skill อะไรเงี้ย ไม่น่าจะมีนะผม ช่องนี้ก็ไม่น่าจะมีครับมีแต่ว่า ช่องนี้น่าจะมีนะอัตราหลบ skill แต่ว่าผมใส่ให้กับเอลิสไปแล้วไงเนี่ย อัตราหลบ skill นะผม ก็ อนาคตผมอาจจะเปลี่ยนมาใส่ให้กับไอ้ตัวนี้ก็ได้นะผมโอเคเดี๋ยวเราไปสลับเป็นร่าง hyper กันก่อนดีกว่านะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ cap หน้าจอหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมแค่อยาก cap ไว้เป็นหลักฐานเฉยๆนะครับว่าเลือดมันเท่าไหร่นะผม แล้วก็ พลังโจมตีเท่าไหร่นะครับเกราะเท่าไหร่อย่างนี้เฉยๆนะครับโอเคครับ เริ่มเลย ตอนนี้แรกผมตอนนี้กี่วิวะ ลืมโอ้โหจะอัพก็ยังไม่ได้อัพ ตอนนี้ 4.5 วินะครับผม แร่ใช้ 1,000 นะครับผม 1,120 นะครับผมโอเค44 วิ45 นะครับผม MAX นะครับผม สุดจัดสุดจัดจริงๆทุกคนนี่ MAX ตัวที่2ร่าง hyper ใช้แร่นะครับผม ในการเรียกก็ 1,026 นะครับผมก็เหลือประมาณอยู่900นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปในเกมนะครับผมก็ 6.5 วิโอเคครับประมาณนี้ เลือดก็อยู่ที่91 90 ล้านนะผมเมื่อกี้91นะ เลือดลดนะครับผมแต่ได้เป็นอันนี้มาก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปตีกันใน PVP กันเลยกันดีกว่านะครับผม คือ PVP เนี่ย อุ้ยตกว่ะ อุ้ยมีคนมาตีผมแบบเยอะมาก เยอะจริงๆ ส่วนใหญ่จะแพ้นะ ชนะไม่ค่อยมีเลยโอ้โห ขยันมาตีเราจัง เดี๋ยวเราไปตีสักหน่อยครับผมทุกคน ลองดูก็ได้ครับ อาจจะแพ้ก็ได้นะผม แต่ต้องลองครับผมทุกคน อันนี้ผมไปที่ ทีม2นะ มีเฮือกสุดท้ายเราไม่ต้องกลัวนะผม <laughs> คือเขาแบบถึกอย่างแน่นอนครับ อัตราการใช้ skill เขาไม่เยอะนะ ยังครับ ยังไม่ไปโซนหน้า โอ้โห เจ็บ เจ็บเลย เจ็บจี๊ดเลย มารีวิวให้ดูนะผมว่ามันจะพอสู้ได้ไหมนะผม เราลอง no item ดูไหมลอง no item ดูก็ได้นะผม ชินระนะผม ชินระ MAX ตัวที่2ของเรานะ เอาดิ เอาดิ พอสู้ได้นะผม เมลิโอดัสนะผม เป็นธาตุพืชนะผม <laughs> แพ้ทางชินระเราอยู่แล้วนะผม เมลิโอดัสเขาโหดนะ แต่ว่าเขาแพ้ทางธาตุเรานะ เมลิโอดัสอะดัสนะผม ขอขึ้นลีกหน่อย ขึ้นลีกทอง2หน่อย โอ้โห ตบเราตกเลยอ่ะ มาตีเรากี่คนวะเนี่ย คนไทยด้วยกันแท้ๆทำกันได้ อ๋อ เราก็ตีคนไทยนี่ว่ะ เราก็ตีคนไทย มันเยอะมาก มีร้องไม่รู้ <laughs> มีร้องไม่รู้นะผม โอเค จัดครับผม ไม่ร้องไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จะ no item ได้ป่ะนะ no item นะ กอซุดนะผม เขาชอบ no item นะ เอาไปเลย skill สลับของมันเป็น เขาว่าเป็นดาบสองคมนะ ในนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ว่าจริงไหมนะ ปล่อยไปเลยชิระ โนไม่ได้ละ น่าจะโนไม่ได้ละ ตึงอยู่เหมือนกัน อย่างน้อยก็ขอน้ำแข็งอะ ขอกดเกาะหน่อย <laughs> อุ้ย เจ็บ เจ็บ จุกๆไปเลยครับทุกคน โนไอเทมไม่ไหวครับทุกคน นั่น skill สลับมันไม่ค่อยสลับเลยทุกคน สลับไม่ค่อยสลับนะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill ให้เขาอะ หรือจะเปลี่ยนเป็นอัตราการใช้ skill ดิ พอได้อยู่นะครับ แต่เมื่อกี้ถ้าผมไม่ใช้ไอเทมก็น่าจะแพ้นะครับผม ดูจากสภาพแล้วเมื่อกี้ อันนี้ก็ เอ้ย พอได้อยู่นะครับผม ต้องใช้ไอเทมบ้างนะผม <laughs> ผมจะต้องขึ้นเพชรนะ ครั้งนี้ผมจะต้องขึ้นเพชร3ให้ได้นะผม เกียร์เราเป็นเกียร์6ดาวนะ เกียร์สายฟรีนะ มี7ดาวแค่แหวนเลียวนาด อุ้ย เสียงดังฟังชัดมากเลย แหวนเลียวนาดนะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์เขาหน่อย เกียร์เขาก็เป็นพวกเกียร์คริสต์มาสนะผม เกียร์แบบแซลลี่นะผม เป็นพวกเกียร์7ดาว3ชิ้นนะครับผม นอกนั้นก็เป็นเทียร์ธรรมดาหมดนะครับผม ทีม2ก็ส่วนใหญ่จะเป็นธรรมดานะ จะมีแซลลี่ ก็ถือว่าเกียร์ก็ถือว่าตึงอยู่นะ ก็ไม่ได้ไก่กาอะไรนะผม ชินจัง ฮิมาวาริ ลำนำ บอสเค โอ้โห อันนี้ตึงจริงๆเนี่ย นี่พายุกลับก็ไม่ได้ด้วย ขอผ่านแล้วกันตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ครับผม ลองดู ผมไม่กดถอยละ จัดเลยครับผม คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ผมว่าผมน่าจะเพิ่มอัตราการใช้ skill ให้เขาหน่อยนะ เขาไม่ค่อยสลับเลย เดี๋ยวดูนะ ผมลองให้เขาสลับเนี่ย สลับไหม ไม่สลับเลยเห็นไหม โอ้ย สวยดีอย่างงี้ สวยดีอย่างงี้ อุ้ยเขากดเกาะ แต่ยังแบบหน้าป้อมอยู่นะ หน้าป้อมอยู่แล้วลูก โอ้นี่ RPG ยัดหน้า ส่งชินล่าไปได้เยอะครับผม ชินล่าเขามีอมตะ5วินะ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ชินล่าเราโดน โห ทีมนี้ตึง ก็ปิ้นสเลเยอร์เขาก็ลำนำเหมือน เอ้ยไม่ใช่ เฮือกสุดท้ายเหมือนกันนะ แบบยืน5วิเหมือนเราอะไรก่อนตายอะไรเงี้ย ลืมดูนะผม โอ้โห โอ้ดูเขาก๊อปของเราไปดิเฮ้ย เขาก๊อปหรือว่าเขามีวะเดี๋ยวดูก่อน โอเคครับผมยอมแพ้ครับคนคนนี้ โอ้โห จุกไป โอ้โหดูดิ ตัวผมไปอยู่ทีมเขาหมดเลย โอ้ยพวกทรยศ <laughs> เดี๋ยวไปดูครับผมดาวินชีมีดาวินชีไหมมีดาวินชีนะครับผมโอ้โหดาวินชีเราเขาก๊อปไปอ่ะ นะครับผมดาวินชีเขาก๊อปไปนะ โอเคครับทีมนี้ก็โอ้โหทีมนี้ดูเกียร์ดิ เช็ด เกียร์โอเคครับผมยอมแพ้ในทีมนี้นะผมก็ไม่มีแพ้บ้างชนะบ้างธรรมดานะผม โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันใน เขาเรียกว่า คิดอยู่ <laughs> เขาเรียกว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ ID 2เลยนะครับผมพรุ่งนี้น่าจะทำการอ่าน ID 2นะผมส่วนคลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับผม และคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นการรีวิวนะครับผมชินระให้ดูนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ปั้นชินระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมธาตุไฟนะผมเป็นแทงนะผม ก็ ตัวตีผมก็เป็นตัวอื่นนะจริงๆรู้สึกเสียดายนิดๆนะที่จะไม่ได้ปั้นหน้าไม้นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม รออีก2 เดือนนะรับรองว่าได้ปั้นแน่นะครับผม ผมเก็บกบดำไม่นานหรอกเดือนนะ ประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนประมาณนี้นะผมโอเคครับผมคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมใช่ก็ลืมกดแชร์นะถ้าชอบมากๆก็กดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย